สวัสดีครับพบกับช่องแมงทับภู ชาแนล นะครับ เราก็วันนี้เราก็จะออกมาสำรวจนะฮะในช่วงเย็นนะครับของวันนี้เนาะ นะครับ จะสำรวจทั้งอ่าหลังบ้านหน้าบ้านนะฮะ เอฟ ซี เนาะไปกันเลยครับ เริ่มจากสวนยางนะ เอฟ ซี อ่า ผมก็จะไปบ้านพี่แดงนะครับ ไปเอา อ่าร่มก่อนนะครับ นะฮะเพื่อที่จะ พา เอฟ ซี ได้ดูอ้าวพี่แดงไปไหนนะครับ นะฮะพี่แดงออกเดินทางไปไหน นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะไปเอาร่มก่อนเนาะฝนตกนะครับ ก็จะเห็นหลายๆมุมนะ อ่าเนาะค่ำๆวันนี้นะครับ มีอะไร หรือเปล่าเนาะนะครับ ในยามที่กกอกนะครับเงียบเหงาอย่างนี้นะฮะ อืม นี่ฮะพี่แดงก็ออกเดินทางไปไหนนะแต่ว่าผมต้องเดินมาเอาร่มเนาะเพราะร่มอยู่ที่พี่แดงนะฮะ นี่นะคะ เอฟ ซี ลาสวนยางเนาะนะครับ ปกติดีนะฮะผมก็จะเดินสำรวจนะครับ ในช่วงนี้นะฮะ ที่ทุกคนนะครับ เงียบนะฮะหรือว่ากกอกเงียบนะฮะ เอฟ ซี วันนี้ก็ทำคลิปได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดเนาะอันนี้คลิปเป็นที่คลิปที่แปดนะฮะ เสียงนกกระปูดร้อง นะครับปกติผมก็จะเดินสำรวจนี่นะฮะ ด้านหลัง บ้านลุงบ้างอะไรบ้างเนาะช่วงนี้ฝนตก นะฮะ นี่ ก็ร้านข้าวซอเนาะก็มีพี่พลี่ นะฮะทำทำทำกับข้าวอยู่เนาะ เอฟ ซี ชัยก็เงียบอยู่ อ๋อ อืมข้าวซอแล้วก็ ช่างตั้มเนาะอยู่นั่น พาไป ดูหลังบ้านลุงนะฮะ โอ้รถหลายคันเลยนะครับ อ่า อืมฮะ หลังบ้านลุงมีอะไรเกิด ผิดปกติไหมนะครับ อืม ช่วงนี้ก็เอาจริงๆนะครับ เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชก่อน เพราะว่ามันจะมืดแล้วไง นะฮะ นี่นะครับปกติ เอาอะไรไหมนะฮะ โอเคเนาะนะฮะ จุ๊บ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 เราก็จะมาสอดส่องดูนะครับศาลปู่เนาะ ผมเปิดแฟลชไปแล้วนะ ว่าไงนะฮะ ผมเปิดแฟลชแล้วนะนะ มันก็สะอาดอยู่นะ นี่นะฮะ อะไรกล่องนี่นะ นี่นะครับศาลปู่ อาจจะมืดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมืดอยู่เนาะนะครับ ไปที่ทุกจุดทุกมุมนะฮะ ช่วงออกสำรวจช่วงเย็นนะครับยามเย็นใกล้จะมืดทุ่มหนึ่งทุ่มนี่แหละนะฮะ อืม ก็เดิน ไป โอ้มีหมอกนะเต็มนะ เอฟ ซี ภูเขานะฮะ ก็ อันนี้เป็นไงบ้าง มาข้างหน้านี่นะครับ บุกป่าฝ่าดงมา กุ้งกินข้าวใน เอฟ ซี อ่า นี่ครับ นี่นะครับพี่เสือก็มา อ่าน่าจะเงียบนะทางนู้นนะครับผม ว่าไง อ๋อบอลประหวังกินข้าว พี่เสือกินข้าว
มามากินข้าวเนี่ย
ยาสมอนกินข้าว
ข้าว
กินข้าวกับปลาย่าง
กับปลาย่างนะ
ปลาย่างกับเจวกับต้มหน่อไม้นี่มายังหลายอยู่เนี่ย
อ่า แจวเนาะอืม
จังหน่อยแม่งกระบีมันมามาก็กินมันเนี่ยแม่งกับ
เออเอิ้น
แมงกะบี้มาแล้วเมื่อกี้
ไม่เห็น
ย่านโทษหามันไปเหล่า
อ๋อ
อืมไม่ทำไม่มากินนั่นแหละ
มากินเขา
อืม
ปลาย่างจ้ำแจ่วกับ
ปลาย่างจ้ำแจ่ว
ต้มปลาเนี่ย
อร่อย
นะฮะ
เอิ้นเอิ้นมันมาแน่
อืม
ช่วงเย็นๆนะ
นะเอิญหาอยู่จะไปใส่
แซ่บ
เอิ้นหายมากับวีแน่
อืม แมงกะบี้น่าจะอยู่บ้านนะ
เพราะว่าเอ็มเดอร์มาแล้ว
เออ
ก็เห็นรถเอ็มเดอร์ออกมา
ลองชิมลองชิม
อืม
อยู่น่าจะใช่
ออกมาเหรอ
อืม
น่าจะไปกับเอ็มเดอร์แล้วมั้ง
แซ่บ
แน่เขาก็ไปธุระกัน
พี่กินข้าว
อืมอืม
พี่กินข้าวหมดแปดจานแล้วเนี่ย
แปดจานเหรออืมอร่อยนะ
<laughs> เขาจะไปธุระกันแล้ว
คลิปคลิปนายปังแล้วถึงพันแล้วใช่ไหม
อันนี้นะ
คลิปนายปังแล้วนี่
คลิปมันไหน
คลิปที่ถ่ายกับพี่เสือพี่เสือนอนแง่แม่ง
พี่เสือน็อก
พี่เสือนอนแง่แม่งของเจ้าวิ่งจูดอยู่คนเดียว
อ๋อ
หลังบ้านถึงพันละมั้ง
ไม่ได้ดู
ไม่รู้นี่ได้ดูเลย
เออ
ขนาดหน้า
ก็
ว่ามัน
บ้านยังสี่ร้อย
สามร้อยกว่าไม่ใช่เหรอ
เออหน้าบ้านสี่ร้อยห้าร้อยแล้วจ้ะ
เหรอ
หลังบ้านต้องพันหนึ่งแล้ว
อ๋อ นี่ฮะ
มามากินข้าวเนี่ย
มีปลาย่างเนาะ แล้วก็
ปลาย่างจ้ำแจ่วแล้วก็ต้มหน่อไม้
แจ่ว ต้มหน่อไม้นะครับ
อืม
เอฟ ซี เนาะ
เอาวางไว้แล้วก็กิน
เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวผมก็ออกสำรวจนะ เอฟ ซี
อ่าไปไปหมวกไว้ให้ล่มกับกลาง
มา เป็นหูเป็นตาเนาะ
นู่นนู่นนู่นพายผู้เหล็กไปหมอกขึ้น
อืม หมอกเต็มเลยนะครับหมอกขึ้นนะสวยงามมากนะครับอืม เราไปต่อครับ เอฟ ซี นะฮะ หน้าบ้านเขาเงียบ อ่าในช่วงเวลาที่มืดค่ำนะ เอฟ ซี อ่ามืดเนาะ ทุกคนก็กลับเข้าไปบ้านนะฮะเพื่อที่ไปหาอะไรทานนะ เอฟ ซี เนาะ อ่าร้านประวังก็เปิดไว้นะครับ ผมเริ่มตรงที่ซอยนี้ก่อนนะครับซอยเศรษฐี ประวังก็เปิดไว้นะครับสาขาสองเนาะ ยอดเลยเนาะ อ่า อืม เป็นยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวผม ออกสำรวจทั่วๆนะฮะ เอฟ ซี แล้วค่อยไปกินข้าวเออไม่ใช่นะค่อยไปกินยานะ เอฟ ซี เพราะว่าวันนี้ยังไม่เห็นรถกับข้าวเลยนะฮะ อันนี้ซอยเศรษฐีเนาะนะครับ ในช่วงเวลาโพเพค่ำๆเนี่ย โอเคนะฮะ เอฟ ซี อ่าร้านแม่มาต่อยอ่าบ้านแม่มาต่อยช่างพงก็เปิดไฟไว้อยู่นะฮะ อ่า เดินไป เดินไปนะฮะโอเค ตลาดน้อยอ่าร้านช่างพงยังเปิดอยู่ นะครับน่าจะขนของพรุ่งนี้นะฮะ อ่าเปิดไฟไว้อยู่ นะครับ ในช่วงเวลานี้เนาะ เอฟ ซี อ่า อ่าโอเคนะครับ ผมก็พา เอฟ ซี นะครับออกสำรวจนะครับทั้งด้านหลังด้านหน้าหน้าบ้านทางหลังบ้านนะ เอฟ ซี ทั้งสองอย่างเลยนะครับ อาจจะไม่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะไม่ อ่ามีประโยชน์อะไรเล็กน้อยอาจจะมีประโยชน์นะฮะ เอฟ ซี จะได้สอดส่องเป็นหูเป็นตาช่วงที่ยูทูบเบอร์นะครับยังอยู่ที่นี่ก็ ประมาณห้าหกถึงห้าถึงหกช่องนะ เอฟ ซี บ้านนี้ก็อ่าบ้านต้นฮักเนาะ หน้าต้นฮักครับไม่รู้เมื่อเห็นคลิปอ่าของพี่เสือเมื่อเช้านี้ใน เอฟ ซี จะยกไปเมื่อไหร่ตอนไหนก็ยังไม่รู้เนาะนะฮะ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับก็ สำรวจนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ นะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับแมงทับบุชาแนลครับที่ผมเอิบเลยนะคะกินก็กินข้าวมาเมื่อกี้เนาะพี่เสือเนาะ เอฟ ซี ขอบคุณครับผม